สวัสดีครับนี่ร้านกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมท Ford Ranger รถปีประมาณ 2016 นะครับ เป็นรุ่นธรรมดานะครับ มีแต่กุญแจไขไม่มีกุญแจรีโมทมาจากโรงงานนะครับ ทางร้านกุญแจไทยนะครับ ได้ติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทให้ลูกค้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเป็นระบบเปิดปิดธรรมดานะครับ ได้เป็นกุญแจรีโมท 2 ดอกนะครับ ด้านหลังมีโลโก้ Ford ตรงรุ่นนะครับ กัดก้านกุญแจเดินระบบให้ครบทุกอย่างนะครับ รถคันนี้เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ ผมได้ฝังตัวเม็ดชิปไว้ในกุญแจรีโมททั้ง 2 ดอกนะครับ สตาร์ทติดทั้งคู่นะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกครับ เปิดครับทำงานปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ทดสอบนอกตัวรถต่อนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกไฟเลี้ยวกระพริบ1ครั้งครับ เปิดไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งนะครับ กดง่ายไม่มีหน่วงกดได้ไกลนะครับ ล็อก เปิดนะครับ 082-616-6655 นะครับ บริการติดตั้งถึงที่ถึงบ้าน ฟรีค่าเดินทางนะครับ